ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
ออกไปเลยพวกแน่แน่
ไ
โอ้ยเขา แล้วเขาสายตาสั้นไปตีแว่นเขาหลุดแล้วน่ะเอาเขา
เอาแล้วโอ้โห แล้วปิดไฟก่อนแล้วเฮ้ย ไอ้แว่น โอ้โห
คนบ้าแล้วปืนใส่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว มาเคลียร์กันนี่มึงสองคนมาทำไมมึงเอาขยะอะไรมาโปรยในร้านเขาเนี่ย
โอ้โหเรียกขยะ
ใช่ นี่เรามาปกป้องคุณหนูของเรา
ใช่
คนไหนคุณหนูมึงช่วยชี้ดิ
นี่ไง
นี่ดูไม่ออกเลยชุดแดงนี่ไง
คุณหนูไม่เห็นเหรอหูกลางอย่างนี้
อ๋อหนูผีเนี่ยเลย
ใครหน้าไหนก็อย่ามาแตะต้อง
เลิกสโลแล้ว
ใครหน้าไหนก็อย่ามาแตะต้องคุณหนูของฉันนะเว้ย
ใช่สิใครจะอยากไปแตะต้องดูสภาพสิแตะไปก็น่าจะคัน
ใช่แต่ลูกนี้ใครจะไปโดน
หัวคอนไม่ใช่บามมวย
เออ
มาปกป้องยังไง
เออมาทำไม
ยังยังไม่ปากเสียง
จัดการเลย
นี่ฉันบอกแกไว้ก่อนเลยนะนางเหมย
มันมีปืน
อ่ะระวังลื่น
เออฉันบอกแกไว้ก่อนนะนางเหมย
ไป ไปเลยเอาปืนวาง
ปืนปลอมปืนปลอมฉันจับได้ปืนปลอม
ฉันไม่ใช้ปืนก็ได้
เอาเลยแอบแอบดัด
ขยันลั่นจัง ฉันบอกแกไว้ก่อนเลยนางเหมย
ว่ายังไง
ไอ้ดึงมันออกมา
รับพวกฉันไว้ทำงานด้วยเถอะนะ
นั่นไง ว่าแล้วไง
ฉันตกงาน
เออ
ขอโอกาสทำงานหน่อยนะ
ทำเป็นออดอ้อนทำเป็นขอแล้วดูสิเนี่ยเอาปืนมาทิ้งไว้ อะไรอะ เก็บปืน
ฮะ
เก็บปืน
เก็บปืนอะไรเสียงลมสวนออกมา
ยัง
เอ้ย
หยอกหยอก
นานแล้ว
มีลูกแล้ว
ไม่
พี่หุยพี่คิดว่าแน่โอ้โหพี่คานอ่ะไปคุกเข่าอ้อนวอนมันทำไมอ่ะ
นี่หุบปากเลยนะแกไม่เห็นแล้วพวกมันเยอะกว่าเรา
แล้วมึงว่าไงแว่น
เฮ้ยแต่คนอย่างฉันนะเว้ย
ทำไม
ลูกผู้ชายมันต้องมีศักดิ์ศรี
แว่นหลุดไม่พอ
เกิดหนเดียวตายหนเดียว
ยาวไง
แต่กูก็ไม่อยากตายให้พวกผมทำงานนะครับ
จะให้โอกาสถ้าอย่างนั้นลองโชว์อะไรให้ดูหน่อยสิดูซิว่าสามารถจะ entertain แขกของฉันได้ไหม
อืม
ได้เลยครับถ้าทำได้ดีฉันจะรับให้ทำงานที่ร้าน
ให้ผมทำอะไรครับ
อ่ะ
คุณเหมยคะ
คะ
เดี๋ยวคุณเหมยไปนั่งตรงนู้นนะคะ
มานั่งนั่ง
เดี๋ยวทางนี้หนูจัดการเอง
เด
เชิญคุณเหมยพักผ่อนก่อนดีกว่า
ได้ค่ะอุ้ยนมจ้ะนมนม
สมมติเธอทุกคน
ครับ
ขึ้นบนลงข้างล่างลงข้างล่าง
อะไรวะ
ขึ้นบนหรือลงล่าง
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นลงมาลงมา
อะไร
ทีแรกว่าจะให้ขึ้นเอ้ยมันมันเยอะไปลงข้างล่างดีกว่า
อ่า
ฉันจะทดสอบพวกเธอทุกคน
ได้ครับ
เดินอะไรไปนั่งดิ
แล้วเฮ้ยออกมาจากร้านกู
ไหน
ทางนี้
ขอโทษค่ะพอดีว่ายาเบาหวานออกฤทธิ์ค่ะหลอนค่ะ
มึงตีซะตาลายหมดแล้ว
กูก้มหยิบดูหยิบนี้กูก็เวียนหัวปอ ตีให้งง
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยต้องการให้พวกเธอเนี่ยทดสอบความสามารถโดยเฉพาะ หนูเล้งอะไรเนี่ย ฉันจะชันสูตรเธอ
พิสูจน์
จะพิสูจน์เธอว่าความสามารถของเธอเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเอาละ เวลาอยู่ที่ร้านเนี่ยเวลาคุยกับแขกเนี่ยนะเสียงมันต้องเสียงดังฟังชัดฉะนั้นแล้วอักขระเวลาพูดเนี่ยมันต้องชัดเจน
อ๋อต้องพูดได้ชัดเหรอครับ
ถูกต้องแล้ว
ถามได้ว่าคนไทยกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นคนไทยครับ
คนไทยนะคะ
ครับ
อักขระมันก็ต้องชัดเจนนะเป็นคนไทย
นี่เขาลูกครึ่งหรือเปล่า แม่กระสือพ่อกระหังอะไร
ใช่
คน
เอาล่ะเธอเอาคำนี้ไปพูดก่อนแล้วกัน
คำไหนฮะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
โอ้มันจะยากแล้วเพราะผมฟันไม่เหยินเหมือนคุณผมคงจะพูดยากครับ
โอ้โหออกไปเลยออกไปเลย
มันไม่เกี่ยวฟันเหยินถ้าพูดเรื่องมาอย่างนี้ออกไปเลยออกไป
ครับครับครับผมผมลองลองได้ครับพูดอะไรครับ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้แต่แต่แต่รู้แต่
ชัดชัดชัดดิชัดชัดเลย
เนี่ยพยายามพูดแล้วครับ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้ก็แต่แต่แต่รู้แต่
อันนี้คือพูดแบบวัยรุ่นเหรอ
พูดแบบออกวัยรุ่นนิดนึง
วัยรุ่นหน่อยไปยืนตรงนู้นเลย
ไม้เจ๊
ไม้
อะไรรอเขาก่อนของเขาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มันความฮามันจะมี
ไหนอะ
นี่ออกแล้วฮา
เฮ้ยถ้าเอางี้ต้องเปลี่ยน
เล่นเหมือนปุ้งเหน่งอ่ะเออรู้จักตลกปุ้งเหน่งไหม
ปุ้งเหน่งตายไปแล้วไม่ใช่
ตาย เล่นแบบเขาเล่นแบบเขาเอออันนี้ไม่ต้องใส่ถึงฮา
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
แม่แม่แต่แต่แต่
ใช้ได้ คุณเอาคำนี้ไป
ไม่ไม่ไม่แต่
ซ้อมดังไปแล้ว
ไม่
ระนอง
แต่แต่
เบาๆสิ เบาๆหน่อย
คำมันยากนะ
ซ้อมซะดัง
ก็ท่องในใจครับเดี๋ยวเสียงกบคนอื่นเขา
ได้ครับ
คุณเอาคำนี้ไป
ฮะ
ระนองระยองยะลา
หินน้องหินยอง
ธรรมดา พูดธรรมดา
วัยรุ่นอ่ะ
รุ่นไหนล่ะ
อ๋อระนองระยองยะลา
ใช้ได้
พูดไวๆพูดไวๆ
พูดไวๆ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 ไม่ใช่ให้พูดคำว่าไวๆถูกต้องไปอยู่ตรงนู้น
ระนองระยองยะลา น้องน้องน้องยอง ระนองระยองยะลา ระนองระนองยะลา ไวไว
ไปซ้อมมาใหม่
อ่ะคุณเอาคำนี้ไปพูด
เสียงเขาเป็นไร
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย กูจะชัดกูจะชัดกูจะชัด กูจะชัดดิกูจะชัด กูจะชัดดิ
ยายกินน้ำลายยายยาย
อะไร ยายกินลำไย
ยายกินลำไยน้ำยายายใหญ่ย้อย
ชัดๆยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำยายายใหญ่ย้อย
พูดให้มันฟังดิ
เออ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินยายยายใจย้อย
เออ
ยายกินลำไยน้ำยายยายย้อย
อุ้ย
โอ้ยยายกินยายยายยายย้อย
อีตัวนี้เลวกว่าอีตัวนู้นอีก
พี่เปลี่ยนได้ไหมคะ
เอาอันนี้แหละ พูดให้ลองซ้อมแล้วเดี๋ยวไปซ้อม
ยายกินลำไยน้ำยายายใหญ่ย้อย
ยังไม่ชัด
น้ำตามันย้อยเลยนะ
โดนไปหลายตุ๊บ
ยังไม่ชัดแต่ว่าไปท่องก่อน
ได้ค่ะ
เอาถอด
ไม่แต่แต่ดู กูถอดต้องหูรอมึงแล้ว ขาดที่แล้วหูหูทะลุเลย นี่ถอดต้องหูรอเลย
อันนี้อะไรยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย คุณเอาคำนี้ไปดีกว่า
อะไรครับ
ง่ายๆเลย
ครับ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
ฝนตก ฝนตกหีบหนิน
หีบหนีไหน หีบหนีไหนไม้ธรรมดาไม่ได้แล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาดิ
ฝนตกหีบหนี ฟ้าร้องหนีหีบ
อะไร ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เออ
เออง่ายๆแค่นี้เอง
ถูกต้องเอาดิเร็วๆดิ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เอาอีก
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เอาอีก
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เฮ้ย หินหนีบ
หินหนีบ
ไปยืนตรงนู้น
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อุ๊ย กาแฟเชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดีเฮ้ยมีรสอะไรบ้างเนี่ยกาแฟชาไทยโกโก้ชาเขียว ฮะสิบบาท ต้องจัดแล้วกาแฟสักแก้ว
หล่ออย่างกับเทพบุตร อยากได้จังเลยอ่ะ ต้องเดินหน้าล่าผู้
เอาจริงดิ
คอยดูฉันนะ
หอมด้วย
ขอโทษนะคะ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ
เอออย่าทำอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวมีปัญหา
ไม่มีปัญหาหรอกค่ะแค่อยากรู้จัก
หยุดเถอะครับเดี๋ยวผัวไม่เห็น
ดิฉันไม่มีผัวค่ะแต่ถ้าเกิดคุณมีแฟนหรือมีเมียฉันก็พร้อมจะแย่งมาเป็นของฉันค่ะ
ถอยไปเลยครับถ้าผัวไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ
โอ้โหคุณก็บอกแล้วว่าไม่มีผัวไงคะ
โอ๊ย ไม่ใช่ผัวแกจ้ะผัวฉันเนี่ยแหละ
มาแล้วจ้ะเมียจ๋า
ที่รัก ตัวเองมาช้าดูซิเนี่ยนางชะนีมันมาเตาะฉันใหญ่เลยเนี่ย ไปกันเถอะ
โอ้โห นี่พวกแกสองคนนี่ผู้ชายมันกินกันเองหมดแล้วเหรอแล้วผู้หญิงสวยๆอย่างฉันนี่ไม่เอาหรือไงฮะ
นี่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 อย่ามาพูดแบบนี้นะ
ทำไม
เดี๋ยวจะตบให้คอพับเลย
แถมแช่งให้บ้านไฟดับด้วย
สิบห้าล้านวิว
ไปเถอะ ไป แฟนคุณคอ
พับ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 
แล้วตอนนี้
หลับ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 
ไม่รู้เรื่อง
เลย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 
ไม่มึงอะไม่รู้เรื่องเลย เนื้อนี้ไม่มี
ไม่เคยฟัง
กลับไปฟังไป
ตายแล้วเด็กแว้น
ร้องเพลงโง่เลยมึง
อยากได้มันอีกไหม
อยากได้
อยากได้อีกเนี่ยนะ
อยากได้ตู้กาแฟเชิญยิ้มเนี่ย นี่เธอดีมากเลยนะเนี่ยถ้าอยากทำธุรกิจนะ add ไลน์ add ไปเลยเชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดีหรือจะเป็น Facebook เชิญยิ้มกาแฟอารมณ์ดี หุ้นกันหุ้นกันสิบเครื่อง
ชั้นห้าเธอห้า
เฮ้ยชั้นหนึ่งเธอเก้า แฟร์ นี่แหละแฟร์ที่สุดแล้วสัญญาใจไม่จริง
เจ๊คนนี้เขาบอกเขาเปลี่ยนจากระยองขอเป็นอันนู้นได้ไหมครับ
อ้าว
ลองลองเลยลองเลย
ใครบอกมึง
ก็มึงบอกเมื่อกี้เนี่ย
แสดงว่าเธออยากพูดไหนเธอลองพูดสิ
หินหนีบ
เอาหัวมาก่อนสิ
ฝนตกหีบหนีฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เขาได้เขาได้เขาขอเปลี่ยนเขาขอเปลี่ยน
งั้นเธอเอาคำนี้ไปเลย ของเธอยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ถูกต้องใช้ได้ค่ะ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เอ้ยใช้ได้เลย
ไม้แตะแตะงูแตะแน่น้องยองยา
อะไร พอแล้วยืนนู้น เก่งจังเลยอ่ะได้ทุกคำเลยเอาคำนี้ไปค่ะง่ายๆ เอ่อ เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมู
หูเขาทำปากอะไร
เอาทำตามเอาท่องตาม
ตาม
เขาเล่นมนต์ดำหรือเปล่า
เขาเขากระพริบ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 ปากอย่างเลย
อ้าวเครียดอ้าวแล้ว
เขาเครียดเขาจะเป็นแบบนี้
เอาเหรอ
เออเวลาเครียดเขาเลย
ที่หน้าที่หลังนะจะไปหาอัวนะไปทั้งตัว นี่สะบัดนี่แล้วลอยมันจะมาหัวกันไส้ เอา
เอาเว้ย โอ้ยทำไมน่ากลัวจัง เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
แค่นี้เอง
พูดเลย
มึงจำได้หมดเลย
อ้าว
จำได้หมดมึงก็ทำไปคนเดียวเต้
อ้าวเถียงอ่ะเถียงตีดิตี
เดี๋ยวเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะเราต้องประจำ
อย่าเถียงนะอย่าเถียง
เถียงตีดิ
ห้ามเถียง
กัดได้เหรอ
เขากัดได้นะ
กัดได้
อย่าเถียงอย่าเถียง
เขาทำไมเล่า
เริ่ม
เขายังอยากได้ของเขาอยู่เขายังไม่ได้เลยเราก็จะคอยจะแย่งคำของคนนี้คนอื่นครับ
เราจะเอา
เดี๋ยวเอาอีกแล้วของมึงเนี่ย
หางหมูอีกแล้วเหรอ
ฝนตกที
เอาหางหมูมา
เอาเลยเอาคำนี้ไป
เอา
ช้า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 เอาหมูไปยืนข้างหมี
เอาหมูไปยืนข้างหมี
เอาหมีไปยืนข้างหมู
เอาหมีไปยืนข้างหมู
เอาหางหมูไปแหย่หูหมี
หางหมูไปแหย่หูหมี
เอาหางหมีไปแหย่หูหมู
หางหมีไปแหย่หูหมู
หูหมูหูหมี
หูหมูหูหมี
ดูสูสีหูหมีหูหมู
ดูสูสีหูหมีหูหมู
อ่าพูดให้หมดเลย
กูลืม
รวมเลย
ลองดู
ลองดู
ใครคิดเนี่ย
พูดสิพูด
เอาอะไรนะหาง
เอาหมู
เอาหมูไปอยู่ข้างหมี เอาหมีไปอยู่ข้างหมู เอาหางหมูไปแหย่หางหมี เอาหางหมีไปแหย่หางหมู หางหมูหางหมี ดูดูก็เหมือนหมา กูจบไม่ลงไง
ไปดูแผ่นไหนมาวะ
หูหมู
เจ๊
หางหมูหางหมีดูสูสีหางหมีหางหมู
หางหมูหางหมีดูสูสีหางหมีหางหมู
อ่าแบบนี้นะ
ไม่ได้แล้ว
ได้นะ
ได้
พอได้แล้วเปลี่ยนดีกว่า
อ่ะก็ได้เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า
เฮ้ยก็ได้คำนี้แล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ได้ละเอาเอานี้ดีกว่าตะมีขายหอยตะมอยขายหมีหอยตะมีกัดหมีตะมอย
อุ้ยตะมีขายหอย
อ่า
ตะมอยขายไม่ลืมตะมอยขายหมีเอาใหม่ขอโทษไม่ได้ตะมีขายหอย
นี่ตลกเขาเล่นกันไม่มีขอโทษแล้วจ้ะ
เอาเหรอจะไม่ค่อยชินไง
ตะมีขายหอย
ตะมีขายหอยตะมอยขายหมี
หอยตะมี
หอยตะมี
กัดหมีตะมอย
กับหมีตะมอย
อ่าพูดทีเดียว
กูไม่อยากไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาจะขายอะไรก็ช่างเขามา
มันไม่ได้สิครับ
เกี่ยวกับเราด้วย
มันต้องพูดครับผม
ตะมีขาย
เฮ้ย
ขายหอยขายหอยขายหอย
ตะ
มีขายหอย
เดี๋ยวก่อน
พูดไปพูดไป
ขายจะยุ่งเลย
ตะมีขายหอย
เออ
ตะมีขายหอยตะมอยขายหมี
อ่า
ตะมีตะมอยขายขายหมีแล้วมันจบยังไง
กลัวไม่รอดว่ะไม่รอดว่ะ
เปลี่ยน
ไม่ได้รอด
อ้าวทีนี้รวมเลยสรุปแล้ว
สรุป
พูดคำไหน
ไม่รู้
เอาหมีไปข้างหมู
เอาหมูไปยืนข้างหมี
หมูยืนข้างหมี
ถ้าพูดธรรมดามันก็ธรรมดาไปเอาแบบใส่จังหวะด้วยแล้วกัน
ได้
จังหวะสามชาติดนตรีมาครับห้ามพูดผิดนะครับคำใครคำมันนะครับ
ครับได้
เว้ย
ไม่แต่แต่แต่รูแต่มันก็แต่แต่แต่รูแต่
ฟ้าร้องหีบหนีฟ้าร้องหีบหนีฝนตก
ลืมไปแล้วนะ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องอะไรฟ้า
อะไร
ฟ้าร้องหนี
ฟ้าร้องหินหนีบฝนตกหีบหนี
ฟ้าร้องหินหนี
อะไรแล้วคือไหนไม่มีไม่มียังไม่ได้พูดให้พูดเลยเอามาจากไหนเนี่ยเอามาจากไหน
ยายกินน้ำยายน้ำยายยายใหญ่ย้อย
จังหวะด้วยจังหวะเร็ว
ยายกินน้ำยายน้ำยายยายใหญ่ย้อย
อย่านัดหมอมีแก้ผีแก้หิบ
อย่าเรียกดอกนี้
อะไร
อะไรพิษไหนถอดแว่นที่มือถอดแว่นนี้
โอ้โห
เอาดีๆดิ
อย่า
ฟ้าร้องหินหนี
อะไรของเขา
ของเขาของถูกแล้วฟ้าร้องหินหนีบฝนตกหีบหนี
มาแต่แต่รูแต่มาแต่แต่รูแต่
ให้แกะดูฟ้าร้องหินหนีบ
มาแต่แต่รูแต่
ฝน
แต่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 ลุงแต่
ฝนตกเด็ดดอกจำปีเสียบหูที่ปูไง ยายกินลำไยลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย
มึงเต้นอะไร เต้นอะไรกันครับ
เอกเขาเต้นผิวดีฮะ
ไม่ต้องไปเต้นกับเขานะคุณยืนเฉยๆด้วยเร็ว
ยายกินลำไย
ยังไม่ได้กินเลย รีบไปไหน
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยาย
หมาข้างหมู
หมาข้างหมู
อ๋อ
มามาแม่มาพอ หมาข้างหมูที่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหมาไปอยู่ข้างหมู
ยัง เดี๋ยวนะมึงมึงตีแสลงเงี้ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตัวแม่มันออกมาด้วยหรอก
ถึงใครแล้วถึงใคร
เอาไหม
เอาให้ได้
เอาหมูไปยืนข้างหมี
เอาหมูไปยืนข้างหมี
เดี๋ยวรอก่อน
รอรอเขาเจาะก่อน
ไป
ยายกินลำไยน้ำลาย
จังหวะอีกจังหวะด้วย มีจังหวะด้วย
เรามั่นใจเลย
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
เอ้ยยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดอ่ะยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูหางหมูไปแย่หางหมีหางหมีไปแย่หางหมูหางหมูหางหมีดูดีๆก็เหมือนหางหมา
หางหมามา ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
เฮ้ย มีสินค้าอะไรแนะนำบ้างครับเจ๊
เอ๊ะนี่ไม่ได้เจ๊หน้าแก่ฉันจะแก่
โอ้โหงั้นมีสินค้าอะไรบ้างครับน้องสาว
มีเยอะค่ะพี่ บ้าเหรอฉันไม่มีพี่ชายที่แบบขี้เหร่แบบนี้
โอ้โหเอาใจยากจริงๆเลยครับแต่งั้นผมไม่ซื้อแล้วครับ
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไปสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยตอนนี้ผลิตภัณฑ์น่ารักก็มีขายออนไลน์จ้า
ได้ได้เดี๋ยววันหลังฉันจะสั่งออนไลน์แต่วันนี้ขอลองหน่อยได้ไหม
เอาสิอ่ะเดี๋ยวบีบให้
อืม หอมฟินจริงๆเลยไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ใช่ค่ะ
เจลล้างมือน่ารัก สั่งออนไลน์ได้ด้วย
ได้สิ
พี่ครับสวัสดี
ครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่ได้เจอนานเลยมาหาอะไรเล่นสนุกสนุกหน่อยดีกว่าพี่
ได้เลยแต่ว่าต้องเป็นอะไรเอ่ยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าอะไรเอ่ยเนี่ยผมขอเกี่ยวกับปลานะพี่ฉันเตรียมมาเยอะ
ได้สิจัดมาเลย
ปลาอะไรปากจู
ปลาเข็ม
ผิด ปลาบู
ปลาอะไรปากกว้าง
ปลาฉลาม
ผิด ปลาวา
ปลาอะไรใกล้ตาย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ปลาอะไร
ปลางาบปลางาบ
ปลาอะไรอยู่บนท้องฟ้า
ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ไงแล้วปลาอะไร
โอ้ปลาอินทรี
งั้นจะถามมั่งปูอะไรที่มันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังพูดถึงปลาอยู่
ปลาพ่อไงฉันจะเล่นปู
งั้นผมเล่นน้ำเต้า
เน่เน่ฉันว่าปลานี่ว่ะ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเล่นที่อื่นไป
ในเรื่องมันมีหมูก็มีนี่หมามายังไง
ความคิดสร้างสรรค์เรายกให้ดนตรีไป
เออเออเออ พระตกหินหนีพระร้องหินหนี
เอาหมูไปยืนข้าง
เขา แล้วตกหีบหนี
แต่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 
ฟ้าร้องหินหนีบ
ฮะนัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด
ยานัดมามามาเอาฝนตกหีบหนี
ยันนัดหมอมี
ฝนตกหีบ
ยานัดหมอมี
ฝนตกหีบ
ยานัด
ฝนตก
ยานัดหมอยานัดหมอยานัดหมอ
ไม่พูด ตกใจอะไรมันไม่พูดอ่ะ
พี่พี่แบบว่าแถวเป็นแบบมา
อะไรนะ
พี่คือมาไปมา
พูดชัดๆหน่อยดิ พูดชัดๆหน่อยดิ
มีสลับไม้ตีด้วยนะ
มีครับ
advance มากเลยนะ
เฮ้ยยังไงก็ได้มึงอย่าล่อแม่สิตางแบบนี้ ยืนตัวสั่น
ดนตรีไป
เอาเอาเอา
ยากินลำไย
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหมูไปแย่หางหมีหางหมีไปแย่หางหมูไม่แย่หางคู่หางคู่ก็อยู่ได้หมูแล้วใจเปล่า
อะไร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 วะ ยานัดหมอมี
แล้วหมูไปยืนข้างหมีไอ้หมีไปอยู่ข้างหมูหางหมูหางหมีหางหมีค่ะหางหมู
สูสี
อะไรเรากูจะจำไม่ได้เลย
พอละ
พอถือว่าใช้ได้ค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ทำงานแล้วเหรอคะ
มึงเล่นกันยังไงเนี่ย
ทำไมคะ
แขกสามคนไม่หัวเราะเลย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
แสดงว่า
คิดว่าเล่นกันแค่นี้แขกเขากูบอกแล้วไงเล่นถ้าแขกสามคนนี่ก็หัวเราะกูรับพวกมึงทำงาน
อย่างนี้ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ใช่เนี่ย
เอางี้ดีกว่าไหมคะ
เอายังไง
ทดสอบอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกัน
ความสามารถของเขาส่วนตัว
ร้านเราเนี่ยนอกจากที่ต้องเล่นตลกแล้วด้วย ร้านเราก็ต้องมีการเต้นด้วยนะคะ
ภาษาอังกฤษเรียก dance
ต้อง dance ด้วยค่ะ ต้องเต้นให้แขกชมด้วยมันจะมีโชว์ให้เต้นให้อะไรแบบนี้ทุกคุณเต้นได้หรือเปล่า
ก็พอจะเต้นได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะให้คนทำตัวอย่างให้กันนะคะ
เต้นแบบไหนครับ
ก็เต้นแล้วก็โยนให้กันนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนเฮียกวงกับคุณเหมยเต้นให้ดูหน่อยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะดนตรีมาค่ะ
เอาหมูไปยืนข้าง
เออไม่ใช่ค่ะในของเขาแหมเจ๊จริงๆเลยนะ
เต้นแล้วก็รับท่าอะไรเงี้ยเหรอ
เต้นแล้วก็รับค่ะโยนให้กันค่ะโยนให้กัน
ปั๊บแล้วผมเต้นเสร็จแล้วผมโยนท่าให้เขา
อ๋อให้เขารับกันไป
ใช่ค่ะ
ดนตรีมา
ดนตรีค่ะ
เห็นไหมแค่ฉันเนี่ย เนี่ยดูคุณดูแค่นี้ระดับมืออาชีพเขาเล่น พอแล้วไอ้นี่ไกเวอร์กันไป แค่พูด เยอะไปเยอะ นิดนิดอ่าดูดู
ดนตรีไปค่ะ
โยนแล้วรับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอันนี้ทำอะไรอะคะ
รับแล้วเต้น
อะไร
อะไร
เจ๊ไม่ใช่ไม่ถึงว่าเขาโยงมาแล้วเจ๊ก็เต้นต่อแบบนี้ค่ะ
เจ๊ถ้าไม่เป็นเจ๊เป็น
เจ๊กลับไปนั่งเลยเจ๊กลับไปนั่งเลย เจ๊นี่เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะเจ๊
ไม่เอาเจ๊ไม่ชอบอยู่ในรถตู้ไม่เอา
โยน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 โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โหคนเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คนเดียวเลย
พี่ครับฉันทำสุดความสามารถแล้ว ให้โอกาสกันแล้วนะน้องเหมย
ไปไปไปเฮ้ย
ฉันมีระเบิด